วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำในเรื่องของอุปกรณ์ปะยางนะครับรถยนต์ไฮบริดของ Honda ทุกรุ่นนะครับในชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินปะยางตรงนี้ฮะมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือตัวปั๊มลมนะฮะตรงนี้นะส่วนที่2ครับก็คือน้ำยาอุดรอยรั่วนะครับชิ้นที่3นะครับขาดไม่ได้ก็คือสติกเกอร์นะครับส่วนแรกเลยนะครับก็คือตัวปั๊มลมสังเกตช่องสีส้มนี้นะครับที่เป็นหมุนแบบนี้นะไว้สำหรับหมุนปิดขวดน้ำยาอุดรอยรั่วนั่นเองนะฮะส่วนด้านหลังครับนี่เลยก็จะมีเป็นสายเติมลมนะครับสายเติมลมนะตรงนี้เอาไว้ใส่กับจุ๊บลมนะครับส่วนด้านล่างครับจะเป็น สายไฟนะครับที่ใช้สำหรับเสียบช่องจ่ายไฟสำรองนั่นเองครับเพื่อเอาไฟเข้าให้ปั๊มลมทำงานส่วนด้านข้างครับก็จะมีเป็นสวิตช์นะครับเปิดปิดสำหรับตัวปั๊มลมนั่นเองน้ำยาอุดรอยรั่วนะครับคือต้องบอกก่อนว่าเขาสามารถที่จะอุดรอยรั่วได้เฉพาะรอยรั่วที่ไม่เกิน4มิลเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าเกิน4มิลขึ้นไปหรือฉีกขาดนะครับแนะนำให้โทรบริการฉุกเฉินของ Honda นะครับสุดท้ายฮะคือสติกเกอร์ครับสังเกตเลยนะครับว่าสติกเกอร์สีแดงตรงนี้ครับจะมีคำว่า Max 80 กิโลเมตรนั่นคือสติกเกอร์สีแดงต้องมาแปะที่กระจกด้านหน้านะครับเพื่อให้เราเตือนตัวเองครับว่าเราไม่ควรขับเกิน 80 นะฮะส่วนสติกเกอร์สีเหลืองนั่นเองนะครับให้เราใช้แปะตรงซุ้มล้อนะครับล้อที่เราปะนั่นเองเพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เขารับเรื่องเราเนี่ยไปปะยางให้เราให้รู้ว่าคือตำแหน่งล้อนั้นเพราะว่าตัวน้ำยาเองนะครับเวลาที่อยู่ในล้อเนี่ยมันเป็นอันตรายได้นะครับกับช่างวิธีการใช้งานนะครับไม่ยากเลยจริงๆเรามีคู่มือการเติมลมยางอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแค่ว่าผมจะมาสาธิตให้ใช้เลยแล้วกันนะครับให้เราหมุนเปิดครับหมุนเปิดออกมาเลยแล้วก็เตรียมขวดครับน้ำยาอุดรอยรั่วตรงนี้นะครับเปิดฝาออกมาแล้วเราก็หมุนปิดนะครับเข้าไปตรงนี้เลยนะจนแน่นนะครับเอาแบบว่าแน่นที่สุดเลยนะแล้วก็ใช้ตัวเนี่ยครับสายเติมลมยางเสียบเข้ากับจุ๊บลมล้อนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้สายไฟตรงนี้ครับไปเสียบช่องจ่ายไฟสำรองแล้วทำยังไงให้เราเปิดสวิตช์ด้านข้างนะครับเปิดปิดแบบนี้นะครับให้เครื่องปั๊มลมทำงานนะฮะสังเกตโดยนี่เลยครับที่มีค่า PSI นะครับซึ่งต้องบอกว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ยมีความหนาแน่นของลมนะครับไม่เท่ากันซึ่งให้ดูสติกเกอร์ด้านขวาตัวรถยนต์นะครับอย่างเช่นอย่าง City เองนะครับก็ด้านหน้า 33 ด้านหลัง 33 ประมาณนี้สังเกตข้างในครับสีแดงที่เป็นค่า PSI นะครับเห็นเลข 20 กับ 40 ใช่ไหมถ้า 30 เนี่ยก็ต้องอยู่ระหว่างกลางเท่านั้นเองเติมไปแล้วประมาณสัก 10 นาทีโอ้โหแรงดันยังไม่ได้นะครับสังเกตเลยนะครับว่านั่นแสดงว่ารอยรั่วนั้นไม่น่าจะใช่ 4 มิลแล้วครับให้ติดต่อฉุกเฉิน Honda ได้เลย 02 ตอง 1 1234 บริการ 24 ชั่วโมงครับอุ่นใจได้เลยและนี่ครับคือวิธีการใช้งานชุดปะยางฉุกเฉินของรถยนต์ Honda Hybrid กดติดตามไว้นะฮะจะมีสาระดีๆจากผมนะครับตามกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ